สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ในการทำช่อง ยูทูป ให้มีคนติดตาม หนึ่งพัน คน โดยไม่เสียค่ายิงแอดโฆษณาให้เสียเงิน มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพียงสามข้อเท่านั้นครับ ไปทำยังไง ไปดูกันเลยครับ ข้อแรกเลย คือความขยันนะครับ ผมใช้เวลาการทำคลิปลง ยูทูป นี้ไปประมาณ หนึ่งร้อยห้า คลิป โดยผมจะอัปโหลด คลิปวิดีโอลง ยูทูป ช่องของผมทุกวัน วันละสองสามคลิป บางคลิปก็มีคนเข้าไปดูเข้าไปติดตาม บางครั้งก็หนึ่งคนบ้างสองคนบ้างสิบคนยี่สิบคน ได้ยอดดูก็หนึ่งพันหรือสามพันคนก็มีครับ แต่บางคลิป มีคนดูประมาณสิบกว่าคนเอง บางคลิปก็ไม่มีคนไม่มีคนติดตามเลยครับ อย่าลืมนะครับ ลงคลิปแบบสม่ำเสมอ ยูทูบ จะช่วยดันคลิปของเรา ขึ้นไปเรื่อยๆครับ สำหรับข้อที่สองนะครับ ปกคลิปครับ ถ้าปกคลิปเราสวย ก็จะมีคน กดเข้าไปดู คือทำปกคลิป ให้สวยแล้วก็ชนะไปครึ่งหนึ่งเลยครับ โดยเครื่องมือที่ผมใช้ในการตัดต่อคลิป ผมจะใช้แอปจากของ Canva ของ KineMaster ผมใช้แบบฟรีนะครับ เพราะของเพราะของฟรีนั้นก็ใช้ได้ดีพอสมควรนะครับ ถ้าคนมีเงินเป็นทองหน่อยก็อัปเกรดเป็นพรีเมียม ที่แบบเสียเงิน ก็จะมี ลูกเล่นอีก เยอะแยะครับผม สำหรับข้อที่สาม ผมจะเข้าไปดูคลิปของการทำ ยูทูบ ของ กูรูช่องต่างๆ เข้าไปคอมเมนต์ เข้าไป สอบถาม เข้าไปติดตาม ช่องที่เป็นกูรูดีๆต่างๆครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณช่องเสกสรรปั้น ยูทูป ก็เซียนเป็ด ของ Nice ตูมิดยู ช่องคุณวันมือใหม่หัดทำ ยูทูป เพราะเนื้อหาเขา สอนได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าอยากมีความรู้เพิ่มเติมการทำ ยูทูป ก็ไปติดตามที่ช่องไหนได้เลยนะครับ เพราะมีเคล็ดลับดีๆมากมายที่สอนในนั้น เราก็เอา เคล็ดลับที่กูรูท่านสอนไว้มาปรุงช่องของเรา ให้มันดีขึ้นไปครับ รับรองว่าไม่เกินสามเดือนก็ผ่านกฎ คนติดตาม หนึ่งพัน คนอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ ขยัน อดทน ปกสวย เข้าไปปรึกษา เข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กับช่องต่างๆ ให้มีปฏิสัมพันธ์กับช่องนั้น รับรองว่าไม่เกินสามเดือนผ่านแน่นอนครับ หรือบางครั้งบางครั้งคน อาจจะโชคดี โดนคลิปปังไปทำไปแค่คลิปสองคลิป ก็อาจจะปัง ผ่านกฎ ยูทูป คนติดตาม หนึ่งพัน คน ชั่วโมงรับชม สี่พัน ชั่วโมง ภายในคลิปสองคลิปนี้ก็ได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้มือใหม่หัดทำ ยูทูป ทุกคนนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ช่อง at lonely เก้าหกเจ็ด ที่กด ให้กำลังใจจนผ่าน ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ